ค่ะ สวนผักน้อยๆผักไฮโดรโปนิกหนิงทดลองเพิ่งทดลองเนาะค่ะ อันนี้กล่องยาวอ้ายทดลองเบิ่งว่าถ้าเอากล่องไว้ลึกๆขนาดนี้มันสิใหญ่ให้บ่ อันนี้เป็นต้นกล้าเด้อค่ะพี่น้องต้นกล้าที่หนิงเพาะไว้เนาะค่ะ อันนี้พี่สาวเพิ่นให้มาเด้อค่ะพี่น้อง เห็นชัดบ่เด้เนาะค่ะ จากที่นี้เอาลงไว้มี4กล่องเนาะค่ะพี่น้องอันนี้เป็น ผักสลัด กรีนโอ๊กเนาะค่ะตัวนี้ อันนี้สิเป็นสลัดคอสตอนนี้มันยังบ่ทันเป็นรูปเป็นร่างปานใดเนาะค่ะพี่น้อง ยังต้นน้อยๆอยู่เนาะค่ะปลาบวบเด้อค่ะ ทายบ่ได้ทายยามมื้อเช้าเนาะค่ะพี่น้องอันนี้เป็นต้นหมาก ปอมึนเด้อค่ะพี่น้องหมากปอที่นี่กินฟักเขียวๆเนาะค่ะ กำลังแตกเบี้ยค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ นี่เพิ่งลงเนาะค่ะพี่น้องอันนี้เป็นเตรียมไว้เนาะค่ะ เตรียมกล่องไว้ที่ลงต้นกล้านี่แหละค่ะ ฝั่งนี้ ยังบ่สำเร็จเด้อค่ะพี่น้องนี่เป็นกล่องโฟมที่นิ่งเตรียมไว้เนาะค่ะ ลงสแลนไว้ พอได้เก็บกินเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ากินผักทุกมื้อเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้นิ่งสิมาเฮ็ดแหนมหมูหรือว่าส้มหมูเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้นิ่งสิเป็นซี่โครงหมูอ่อนเด้อค่ะนี่เป็นกระดูกอ่อนเนาะค่ะ ซี่โครงหมูอ่อนจะมาเฮ็ดส้มไว้ทอดกินเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้สิมีกระเทียมกับเขาเด้อค่ะแต่ว่าเขานี่มีหน่อยเดียวนี่สิมาใส่อีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะเขากับกระเทียมนะคะพี่น้อง เกลือนี่สิใส่สักประมาณนี้เนาะค่ะสักปลายช้อนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ผงนัวเด้อค่ะ ใส่ไปคือเก่า สักช้อนน้อยๆหนึ่งเนาะค่ะ เกลือนี่เฮาคนไปก่อนเนาะค่ะชิมเบิ่งแล้วเฮาจังเติมเอาเนาะค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็คลุกเข้าคนทุกอย่างให้เข้ากันเนาะค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆเนาะค่ะ คนไปคือจังเฮาคั่นเนื้อเพิ่นนี่ล่ะค่ะ ให้หอมขึ้นมา ถ้าเป็นเนื้อที่เฮาฟักละเอียดเฮาคั่นจังซี่จนเพิ่นเหนียวเนาะค่ะ อันนี้ก็สิคือกันล่ะค่ะพี่น้องคั่นไปสักคราวจน เพิ่นหอมขึ้นมาพุ่นล่ะค่ะ เฮ็ดกินเองบ่ได้ใส่ถุงมือเลยเนาะค่ะ <laughs> เอาจังซี่โลดเนาะค่ะ คั่นโดนเติบอยู่เด้อค่ะ คั่นให้หอมกระเทียมเข้าไปในเนื้อหมูพี้แหล้วเนาะค่ะพี่น้อง เอาซิมเบิ่งแล้ว อยากจางแน่ก็เอาเกลือใส่จักหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าสิบ่ใส่จนเค็มเด้อค่ะ เอาพอดีนัวเนาะค่ะ เอาคั่นได้ที่แล้วเนาะค่ะนี่ เหนียวมือแล้วเนาะค่ะ พอเนาะค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งหอมๆนัวๆเนาะค่ะ นัวแล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดใส่ถุงเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเฮามาแพ็คใส่ถุงแล้วเนาะค่ะ หนิงสิเฮ็ดใส่ถุงเด้อค่ะ จั่งซี้เนาะค่ะ ใส่ถุง มันก็บีบลงไปเนาะค่ะ ลงไปให้แน่นๆเนาะค่ะ ลงไปจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง รีดๆลงไปแล้วเฮาก็พับปากเนาะค่ะ พับปากถุงจั่งซี้ลงเด้อค่ะ เป็นลักษณะนี้เนาะค่ะ เอาใส่กล่องเนาะค่ะ กล่องที่มีฝาปิดเด้อค่ะ ใส่กล่องหยังก็ได้เนาะค่ะ มีฝาปิดจั่งซี้ แล้วก็ปิดฝาไว้ ปิดฝาให้สนิทเด้อค่ะพี่น้อง แล้วคันบ่มีฝาแบบสนิทก็มัดถุงยางไว้ก็ได้ค่ะพี่น้อง มัดปากถุงยางแล้วก็เฮ็ดจั่งทีแรกแล้วก็เอาใส่ถุงยางอีกเทื่อนึงมัดปากไว้เนาะค่ะ จั่งซี้ เอาไว้นอกตู้เย็นเด้อค่ะพี่น้อง เอาไว้ข้างนอกจักคืนหนึ่งเนาะค่ะ มื้อเช้าเฮาก็มาเปิดเบิ่ง ถ้าเป็นน้ำแบบใสๆออกมา น้ำส้มเพิ่นออกมานี่ค่ะ ส้มๆจักหน่อยก็ทอดกินได้เลยเด้อค่ะ แค่นี้เฮาก็ได้ส้มหมูหรือว่าแหนมซี่โครงหมูเนาะค่ะพี่น้อง ไว้ทอดกินค่ะ